สวัสดีค่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น ต้นข้าวรีบไปโรงพยาบาลด่วน วันนี้เรามีข่าวที่หลายคนกำลังให้ความสนใจและกำลังพูดถึงอย่างมาก โดยเฉพาะในกลุ่มแฟนคลับของน้องต้นข้าวสุปรียา ศิลปินสาวเสียงหวานที่มากความสามารถและเป็นที่รักของใครหลาย ๆ คน เมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่น้องต้นข้าวได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตถึง 2 งานต่อเนื่องในวันเดียว โดยเธอได้ทุ่มเทเต็มที่กับทุกโชว์อย่างที่เธอมักจะทำเสมอ เริ่มต้นจากงานแรกเป็นงานเปิดตัวรถบรรทุกของบริษัทฮีโน่กาญจนบุรี และถัดมาในช่วงค่ำเวลาประมาณ 22.00 น น้องต้นข้าวได้เดินทางไปแสดงต่อที่งานถนนคนเดินของดีบางคูรัฐ ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลบางคูรัฐ จังหวัดนนทบุรี บรรยากาศในงานคึกคักมาก ๆ ค่ะ แฟนคลับหลั่งไหลมาให้กำลังใจหน้าเวทีอย่างล้นหลาม ทุกคนต่างรอคอยการแสดงของน้องต้นข้าวด้วยความตื่นเต้น และเมื่อเธอขึ้นเวที ทุกอย่างก็กลายเป็นความสุขและความประทับใจ ต้นข้าวแสดงเต็มที่เหมือนเคย พลังเสียงชัดเจน สดใส สร้างความสุขให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจบคอนเสิร์ต น้องต้นข้าวยังพูดกับแฟนๆ อย่างน่ารักว่า เตรียมตัวถ่ายรูปกับหนูได้นะคะ เสียงกรี๊ด เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มเต็มไปทั่วงาน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดขึ้นค่ะ ก่อนที่แฟนคลับจะได้เข้าไปถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวเพียงไม่กี่นาที น้องต้นข้าวมีอาการปวดท้องอย่างเฉียบพลัน จนต้องหยุดทุกกิจกรรมลงทันที ทีมงานรวมถึงคุณพ่อกอล์ฟทุกคนที่อยู่ใกล้ชิด ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
รายงานให้ทุกคนได้ทราบ น่าจะไม่มีการถ่ายรูปนะฮะ นะครับ เหมือนจะ เดี๋ยวเราฟังข่าวเดี๋ยวเราฟังข่าว น่าจะมีธุระด่วนนะครับน่าจะมีธุระด่วน นะครับ น่าจะมีธุระด่วน ไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะไม่ได้ถ่ายรูป น้องอาจจะกลับเลยนะครับ ต้องขออภัยพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะฮะ น้อง โอเค ในเมื่อมีคนพิมพ์มาในเมนต์ก็พอดีน้องปวดท้องนะครับ น้องปวดท้องแล้วก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล ตอนแรกว่าจะไม่พูด <laughs> แต่ในเม้นต์มีคนเม้นต์แล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตทุกคนนะครับ น้องไปหาหมอเนาะเราก็ คอมเมนต์แบบน่ารักก็คือ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกน้องนะครับ ว่าขอให้น้องหายปวดท้องไวๆแล้วกลับมาร้องเพลงให้พวกเราเพราะๆฟัง
บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุข กลายเป็นความตกใจและเป็นห่วงทันที แฟนคลับหลายคนต่างยืนรอด้วยความกังวล และคอยทำถ่ายข่าวจากทีมงานด้วยใจจดใจจ่อ ซึ่งจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีการเปิดเผยอาการที่แน่ชัดของน้องต้นข้าว จากทางครอบครัวหรือทีมแพทย์ค่ะ หลายคนคาดว่าอาจเกิดจากความเหนื่อยล้า สะสม จากการทำงานหนัก หรืออาจเกี่ยวข้องกับอาหารและการพักผ่อน แต่แน่นอนว่าเรายังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในขณะที่แฟนคลับจำนวนมากก็ร่วมกันส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าว ผ่านทางโซเชียลมีเดีย หลายคนโพสต์ข้อความด้วยความรัก ความห่วงใย และความหวังให้น้องปลอดภัย และกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน หายไวๆนะลูก พักผ่อนเยอะๆ อย่าฝืนตัวเองเลย แฟนคลับรอได้เสมอ ต้นข้าวเต็มที่กับทุกงานมากจริงๆ ขอให้ปลอดภัยและไม่เป็นอะไรมากนะคะ และแน่นอนค่ะ พลังของแฟนคลับในเวลานี้ไม่ใช่แค่การติดตามผลงานหรือการแสดงบนเวทีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการยืนเคียงข้าง ในวันที่ศิลปินที่เรารักต้องเผชิญกับความไม่สบาย สุดท้ายนี้ แม้ตอนนี้เรายังไม่ทราบอาการที่ชัดเจนของน้องต้นข้าวสุปรียา แต่สิ่งที่เราทำได้ คือการส่งกำลังใจและความรักไปให้น้องจากหัวใจจริง ๆ ค่ะ ขอให้น้องปลอดภัย ไม่เป็นอะไรร้ายแรง และกลับมาแข็งแรงสดใส อย่างที่เธอเป็นในเร็ววัน พวกเราจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ และหากมีความคืบหน้าเกี่ยวกับอาการของน้องต้นข้าว ทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ
นี่เขามาทำอะไรกันเนี่ย มารอถ่ายรูป โอ้โห นี่ไม่ใช่น้อยนะครับ พวกเธอมาทำอะไรกัน นี่คือเขามารอดู หรือมารอถ่ายรูปหรืออะไรกัน คนเยอะมาก น้องให้คิดบวก แต่อย่าให้เขาไปบวก วันนี้ฟังเพลงเต็มอิ่มเนาะ ช่วงต้นข้าวตู้เพลงชอบค่ะดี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 FC ชอบนะฮะแต่คุณนิวกับ <laughs> ย่านีนี่เครียด ไม่รู้ว่าจะโดนลิขสิทธิ์เยอะหรือเปล่า สำหรับท่านที่ชมไลฟ์นะครับถ้าท่านย้อนกลับมาดูไลฟ์อีกรอบหนึ่งแล้วไม่เจอช่วงสุปิยาตู้เพลงนั่นหมายความว่าผมลบออกเองนะครับ น่าจะโดนลิขสิทธิ์เยอะ การโดนลิขสิทธิ์นะครับคลิปนั้นจะไม่มีรายได้นะครับ แล้วมันจะติดนะครับผมอาจจะต้องลบออกนะครับ โอเคเนาะ ถือว่าพวกเราได้ดูสดก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะแต่ถ้า อยู่ดีๆเอ๊ะทำไมพรุ่งนี้กลับมาดูย้อนหลังใหม่ช่วงต้นข้าวตู้เพลงหายไปไหน อันนั้นคือน่าจะโดนลิขสิทธิ์แล้วผมลบนะครับ อาจจะต้องขออภัยด้วย ยอยศพอรอเพราะมากเพราะเนาะ อ่ะพูดถึงยอยศพอรอเพราะมากเพราะว่า ชื่นชอบเพลงนี้เพราะอะไรรู้ไหม ยอยศพอรอเป็นช่วงการร้องเพลงที่มีทั้งเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำปกติเนี่ยถ้าคนร้องเพลงเก่งๆอ่ะ ช่วงเสียงสูงอ่ะมันทุกคนไปรอดอยู่แล้วแต่พอลงมาเสียงต่ำอ่ะ แต่พอลงมาเสียงต่ำแล้วร้องได้เนี่ย คือไม่ <laughs> พอลงมาเสียงต่ำแล้วร้องได้โอ้โหไม่น่าเชื่อใช่ไหม ใครมีความรู้สึกเหมือนผมมั่งยอยศพลอช่วงเสียงต่ำอ่ะคือน้อง control เสียงได้ดีจริงๆใช่ไหมดูสดก็คุ้มแล้วเนาะ เสียงช่วงเสียงสูงก็ถือว่าดีเลิศพอช่วง control เสียงต่ำเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงๆ ชอบหลายคนชอบเนาะอยากให้ร้องมานานแล้วผมก็ชอบใช่มันร้องยากเพราะว่ามันมีทั้งช่วงต่ำแล้วก็ช่วงสูงแล้วถ้าช่วงต่ำนะถ้าร้องไม่ดีแล้วลงต่ำไม่ได้อะตาย แต่โอ้โหต้นข้าวเราไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเพราะมากใช่ไหม รีบรีบรีบไปนะฮะรีบอัด ใครดูไลฟ์ตอนนี้รีบอัดคลิปกลับไปจบไลฟ์เสร็จไปอัดคลิปเก็บเอาไว้เลยนะครับอัดหน้าจอเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางตอบ้านฟ้าหรือบ้านแดงอัดคลิปเก็บไว้นะครับ ถ้าผมเปิดมาพรุ่งนี้ติดลิขสิทธิ์ต้องเอา <laughs> อาจจะต้องเอาออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัด เป็นช็อตให้เนาะ ทั้งในตอแล้วก็บ้านแดงให้ทุกคนได้ชม ใช่ครับนักร้องกลัวเสียงต่ำใช่ปกติอ่ะ คือต่ำถ้ามันไม่ต่ำจริงๆอันนี้ขออนุญาต ดูที่ทุกคนคอมเมนต์กันเนาะ ดูที่อาจารย์ตัดสินดนตรีตัดสินร้องเพลงเขาจะคอมเมนต์กันถ้าคุณไม่ต่ำจริงๆแล้วมัน control ไม่ต่ำมันไปไม่ได้นะแล้วเพลงนี้มันมีทั้งต่ำทั้งสูงทั้ง